ส่องความเคลื่อนไหวกระทิงขุนณรงค์หลังถูกโยงกล่าวหาแชร์Forex 3D เรียกได้ว่างานเข้าเต็มๆเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกสุดฮอตกระทิงขุนณรงค์หลังเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อของกลุ่มบุคคลหนึ่ง กล่าวอ้างและกล่าวหาว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับแชร์ชื่อดังอย่าง Forex 3D ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของกระทิงขุนณรงค์อยู่ด้วย และในรายการแฉ3พิธีกร อย่างมดดำคชาภา บุ๊กโกะและน็อตวรฤทธิ์ก็มีการเอ่ยชื่อของกระทิง โดยบอกว่าเพจดังเปิดเผยแล้วแต่อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอฟังจากเจ้าตัว ออกมาชี้แจงกันอีกครั้ง ว่าความจริงเป็นอย่างไรกันแน่ในขณะที่ความเคลื่อนไหวใน IG ของเจ้าตัว กระทิงก็ได้มีการ reply story IG เกี่ยวกับละครที่กำลัง on air อยู่ในขณะนี้ ทั้งอ้ายข่อยฮักเจ้า และซับซ้อนรัก และก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ เกี่ยวกับกระแสข่าวลือดังกล่าว ส่วนในโพสต์ล่าสุดของกระทิงนั้น เริ่มมีผู้คนเข้าไปคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว